สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในรายการคู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก็คือรายการ EMS Earth Mix Space นั่นเอง ตอนนี้ก็คือดำเนินมาจนถึง EP 11 แล้วนะคะทุกคน ก็ ผ่านไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะ มีทั้งสัปดาห์ที่งด แล้วก็สัปดาห์ที่แบบไม่ได้มี EMS Earth Mix Space มา จนมาถึงสัปดาห์นี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่มี EMS Earth Mix Space EP 11 ซึ่งเป็นสัปดาห์วันศุกร์ที่ศุกร์จริงๆ สมกับชื่อนะคะ ก็ในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าพี่เอิร์ธจะพาน้องมิกไปทะเลนะคะ ตามหัวข้อของคลิปวิดีโอนี้ก็คือเอิร์ธจะพามิกก้าวผ่านการกลัวการลงทะเลนั่นเองนะคะ บวกกับ teaser ที่เห็น feel ก็แบบว่าเอ๊ะมีความแจ็คกับโรสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบยืนซ้อนกันที่หัวเรืออะไรอย่างนี้ บวกกับหัวข้อที่บอกว่าจะพาน้องมิกก้าวข้ามผ่านการกลัวการลงทะเล ซึ่งก็เคยได้ยินมาบ้างแล้ว จากที่นายน้องมิกสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์กับนิตยสาร หรือสัมภาษณ์กับ สัมภาษณ์ออนไลน์ในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยน้องมิกเขาก็เคยพูดนะว่าแบบตัวเองอะเคยเหมือนกับว่า เคยมี เหตุการณ์ฝังใจกับทะเลก็คือเหมือนเคยเกือบจมน้ำนะคะ เกือบที่จมน้ำในทะเลแต่ก็สุดท้ายก็คือรอดกลับมาได้นะคะ ก็เลยทำให้มีความแบบว่ากลัวการลงทะเลไป ก็คือเท่าที่เห็น ถ้าจำไม่ผิดน้องมีก็ชอบทะเลนะเหมือนน้องมีก็บอกว่าตัวเองก็ชอบทะเล ชอบมาทะเลแต่ว่าไม่ได้ชอบการลงทะเล ไม่ชอบการลงน้ำเพราะว่ากลัว จากเหตุการณ์ที่เคยเจอนั่นแหละนะคะอ่ะมาในครั้งนี้ก็ คือพี่เอิร์ธพาน้องมิกไปทะเลเนาะแล้วก็พาไปเล่น surfboard ใช่ไหมเขาเรียกว่า SUP board อะไรสักอย่างด้วยแหละเป็นกระดานแบบเป็นบอร์ดที่ลอยอยู่ในน้ำอะไรอย่างนี้หลักๆก็คือจะแบบนั่งก็ได้ยืนก็ได้ แล้วก็คือ เหมือนกับว่าพี่เอิร์ธยืนบนบอร์ดนั้นนะก็คือยืนได้อย่างง่ายดายเลยนะแต่น้องมิกก็คือแบบพยายามมากแบบที่จะยืน แต่ว่าน้องมิกเขาก็แบบเป็นคนแบบว่า มีความมุ่งมานะพูดอย่างนี้ดีกว่ามีความมุ่งมานะมากๆที่จะยืนให้ได้นะก็แบบเราก็ว่าน้องเขาแบบมีข้อดีตรงนี้อ่ะเป็นจุดเด่นของน้องเลยน้องก็พยายามที่จะยืนจนสุดท้ายก็ยืนได้ถึงแม้ว่าจะยืนได้ไม่นานก็ตามแต่ก็ยืนได้สักพักหนึ่งก็ตกลงไปอีกนะคะอ่ะก็ใน ครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาเล่น SUP board เราเรียกถูกหรือเปล่า SUP board นะคะก็ยังได้ไปดำน้ำด้วยนะคะ เป็นดำน้ำดูปะการังดูเหล่าปลาน้อยดูโลกใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็พาไปดู ซึ่งกิจกรรมดำน้ำอะไรเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่พี่เอิร์ธเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะคะทุกคนก็ นั่นแหละ เท่าที่เห็นในวันนี้นะคะ ก็จะมีหลายโมเมนต์ที่ น่ารักนะคะน่ารักของพี่เอิร์ธน้องมิกแล้วก็จะได้กลิ่นความขิงหน่อยๆมาจากน้องมิกเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าน้องอ่ะซบ <laughs> ซบนะซบแบบว่าอิงพิงพี่เอิร์ธไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็นอนแบบว่าดำเนินรายการแบบสบายแล้วก็ชิลมากก็คืออิงพิงไหลพี่เอิร์ธไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็พิงไปเลยจ้าพิงไปเลยไม่ว่าหรอกเพราะว่าน้องมิกเขาก็คิวหนึ่งอยู่แล้วนะทุกคน น้องมิกเขาก็เป็นคิวหนึ่งที่ไม่เคยขยับอยู่แล้วนะคะ ก็นอกจากนี้ก็จะมี moment นิดนึงแบบว่าน้องแบบมีความอ้อนนะคือน้องมิกอะเขาอ้อนแบบเป็นธรรมชาติอะมันเป็นตัวของเขาอะจริงๆอะแบบเหมือนกับว่าน่าจะใส่แบบที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะที่เอาไว้ดำน้ำมาทุกคนที่เป็นหลอดอย่างเงี้ยแล้วก็มีแว่นสำหรับดำน้ำอะไรเงี้ยน้องมิกเหมือนจะใส่แน่นเกินไปทำให้แบบว่าไม่สะดวกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องมิกก็บอกแบบมีความอ้อนพี่เอิร์ธว่าให้ช่วยใส่ช่วยอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> คือพี่เอิร์ธเขาถือกล้องอยู่กล้อง GoPro มาถือกล้อง GoPro อยู่แล้วแบบว่าจ่อหน้าน้องมิกแบบชัดมาก <laughs> ชัดมากก็แบบว่า ซูมแบบซูมสุดๆเลยอ่ะแล้วก็แบบว่า ไม่รู้ดิพี่เอิร์ธเขาก็ดูเอ็นดูน้องอยู่เหมือนกันนะแบบขำไปตลกไปช่วยน้องใส่ไปแต่ก็มีความเอ็นดูแล้วมุมที่ถ่ายมาเราจะนึกถึงมุมแบบว่า มุมแฟนอะทุกคนแบบว่าแฟนที่แบบถ่ายแกล้งแฟนเด็กของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย feel มันรู้สึกอย่างประมาณนั้นอะ ก็นั่นแหละก็ในครั้งนี้หลังจากที่ดำน้ำอะไรเสร็จแล้วเขาก็มาพูดคุยกันด้วยเนาะก็ถ้าได้พูดคุยกันพี่เอิร์ธก็ถามว่าวันนี้เป็นยังไงให้เต็ม10ให้เท่าไหร่พี่เอิร์ธก็ถามว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่รถก็ไม่คิดว่าน้องจะตอบเต็ม10นะแต่เท่าที่ดูก็รู้สึกว่าทั้งพี่เอิร์ธน้องมิกต่างคนต่างก็ เหมือนมีความสุขเหมือน happy นะในวันนั้น ก็นั่นแหละแล้วน้องมิกก็บอกว่าให้เต็ม10เลยพี่เอิร์ธบอกว่าเต็ม10นี่หมายถึงว่าความสนุกหรือว่าความเหนื่อยน้องมิกบอกว่าความเหนื่อย <laughs> ความเหนื่อยเต็ม10แต่อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือความสวยงามก็คือโลกใต้น้ำที่ได้เห็นนะดูแล้วก็เพลินตาแล้วก็สวยรู้สึกแบบสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็เนื่องในวันวาเลนไทน์เขาก็เลยให้เขียนการ์ดแบบให้อวยพรกันนะในวันวาเลนไทน์ <laughs> คือสองคนอะอวยพรแบบคือเอิร์ธมิกอะ มีความศีลเสมอกันนะความรู้สึกโรสอะเขามีความแบบเลเวลเดียวกันไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคำอวยพรที่ออกมามันก็แบบคล้ายๆกันอะพี่เอิร์ธก็อวยพร วาเลนไทน์น้องมิกเป็นให้จะเป็นเด็กดีให้จะมีพลังอะไรอย่างเงี้ย มองน้องเป็นน้องน้อยเด็กน้อยส่วนน้องมิกก็คือ feel แบบว่าเหมือนแบบ เหมือนให้พรอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนเขียนสคสเหมือนกันนะแบบขอให้สุขกายสบายใจอะไรประมาณนั้นน่ะที่น้องมิกเขียนอ่ะ ก็ดีอ่ะขอให้มีความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความอวยพรที่ดีทั้งคู่นั่นแหละแต่ feel ที่ได้คือรู้สึกเหมือนเป็น อีกคนนึงก็อวยพรเด็ก <laughs> อวยพรหลานอะไรอย่างงี้อวยพรเด็กน้อยอีกคนก็เหมือนแบบว่าเขียนคำแบบว่าเขียนสคสให้ญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยที่ความรู้สึกที่ลดได้นะแต่ก็น่าเอ็นดูน่ารักทั้งคู่เลยแล้วก็ในครั้งนี้อีกกิจกรรมหนึ่งที่เขาได้มาทำร่วมกันก็คือการดูพระอาทิตย์ตกที่ทะเลด้วยกันนะคะคือแสงที่มีอ่ะ คือดีมาก feel แบบโรแมนติกมาก แล้วรูปแต่ละรูปที่ถ่ายด้วยกันมาคือแบบโอ๊ยคุณ <laughs> feel แฟนไม่ไหว แบบ เฮ้ยดีมากๆอ่ะดีแบบดีมากๆเลยอ่ะแสงก็สวยคนก็หน้าตาดีพี่เอิร์ธก็คือหล่อมากวันนี้น้องมิกก็น่ารักน้องมิกก็คือชอบหน้าม้าน้องมิกมากเลยน่าจะเป็นผมทรงคุณสวินเนาะ <laughs> ผมทรงคุณสวินอะไรประมาณนั้นก็น่ารักแต่พี่เอิร์ธหล่อมากจริงวันนี้แบบไม่รู้ทำไมอะหล่อเป็นพิเศษอะหล่อแบบหล่อหล่อ อันนี้คือความรู้สึกอย่างนั้นแต่หล่อจริงอันนี้เป็น fact นะคะทุกคนหล่อจริงอ่ะ นอกจากที่ เขาจะได้มาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันเนาะก่อนหน้านั้น EP ก่อนๆเขาก็ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันด้วยน้องมิกบอกว่าEMS มา EMS Mix Space เนี่ยก็ให้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำหลายอย่างเช่นดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่ทะเลนะคะก็ได้ดูเป็นครั้งแรกแล้วก็เชื่อว่าได้ดูกับพี่เอิร์ธเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกันนะก็เชื่อว่าน่าจะเป็น moment ช่วงเวลาที่มีความสุขของทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็เนื่องในวาเลนไทน์เขาก็เลยได้พูดถึงวาเลนไทน์ว่าแต่ละคนน่ะมีประสบการณ์ในเรื่องของวาเลนไทน์ยังไงบ้าง พี่เอิร์ธก็แบบ เหมือนกับไม่ได้เล่าอะไรเป็นพิเศษนะก็มีความแบบการละครนิดนึงว่าแบบดราม่าเศร้านะก็อาจจะมีประสบการณ์ ที่ดีแล้วก็ไม่ดีในวาเลนไทน์บ้างแล้วก็เป็นเรื่องทั่วไปนะทุกคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะอ่ะแต่ถ้าประสบการณ์ร่วมกันของ Earth Mix ก็คือวาเลนไทน์เนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันมาถึง2ปีเลยนะคะทุกคน <laughs> พี่เอิร์ธยังพูดเลยอยู่ด้วยกันมาถึง2ปีแล้วนะวาเลนไทน์อ่ะซึ้งไหมอะไรอย่างนี้ก็ปี2020เนาะประมาณ2020 2ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็เป็นเพื่อนของพี่เอิร์ธนะคะที่เป็นคนฮ่องกงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเข้าใจถูกปะเอ้ยไม่ใช่ฮ่องกงสิสิงคโปร์เป็นคนสิงคโปร์รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนที่เขาน่าจะได้ถ่ายซีรีส์เรื่องเดียวกันกับพี่เอิร์ธนะคะเป็นซีรีส์ที่พี่เอิร์ธที่ไปถ่ายที่สิงคโปร์ก็คือซีรีส์เรื่อง Victory Lab นั่นเองเรื่องนั้นก็คงจะได้สนิทกันจากในซีรีส์นั่นแหละในการถ่ายทำนั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็มาที่ไทยอะไรอย่างนี้แล้วช่วงนั้นก็คือเป็นวันวาเลนไทน์พอดี พี่เอิร์ธเขาก็แบบเหมือนไปเจอคุณยายคุณป้าที่ขายดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอุดหนุนมาก็เลยซื้อมา2ดอกให้เพื่อนคนอันนึงให้น้องมิกอันนึงอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็แล้วหลายอย่างที่เขาเคยแซวกันก็แบบว่าอุ้ยอยากจะให้ ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าอยู่กันหลายคนก็ซื้อให้ครบทุกคนเลยแล้วก็ เหตุการณ์ที่เอิร์ธมิกเคยมาเล่าที่บอกว่าพี่เอิร์ธเอาตังค์น้องมิกอะไปจ่ายค่าอาหารก็คือวันนั้นนั่นแหละวันวาเลนไทน์วันนั้นเราไม่แน่ใจว่าเป็นวันเดียวกับที่แบบน้องมิกนั่งอ่านแบบว่าเหมือนกับว่าอ่านเตรียมสอบหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วพี่เอิร์ธก็ feel เหมือนไปนั่งเฝ้าแล้วก็ใครนั่นแหละลง IG Story แล้วเขียนประมาณว่าแบบว่าMy Valentine อะไร My Valentine Day อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าใช่วันเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนแต่ว่านั่นแหละเหมือนพี่เอิร์ธ feel แบบมานั่งเฝ้าน้องอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มารู้ทีหลังที่เขาเล่าว่าแบบพี่เอิร์ธอะเห็นน่าจะแบบเห็นน้องแบบไม่ได้สนใจรอบข้างมากอะไรเงี้ยก็เอากระเป๋าตังค์เอาเงินน้องไปจ่ายอะไรอย่างงี้ ก็เป็นอ่ะวาเลนไทน์ที่อยู่ด้วยกันปี 2020 ต่อมาปี 2019 เอ้ย 2019 ได้ไง 2021 ก็คือปีที่แล้วพี่เอิร์ธบอกว่า อยากไปหาพี่สาวแล้วพอเป็นวันวาเลนไทน์พอดีก็เลยชวนน้องมิกไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้อยู่ด้วยกันช่วงวาเลนไทน์แต่คือแบบเหมือนปีที่แล้วให้กุหลาบปีถัดมาพาไปหาญาติผู้ใหญ่ feel แบบนั้นเลย <laughs> เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยน้องมิกกับพี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็เคยได้เล่าอยู่ใน fan meeting เนาะเคยได้เล่าอยู่ใน fan meeting เหมือนกันนะคะแล้วก็แบบ เหมือนกับว่า น้องมิกบอกว่าอะไรฉันเจอญาติเขาทุกคนเลยทุกคนพูดสุพรรณหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยที่พูดสุพรรณหมดเลยไอ้ที่น้องมิกพูดก็คือมาจากในไลฟ์ของอะไรสักอย่างนะคะ feel เหมือนพาไปหาญาติผู้ใหญ่เลยแต่พี่เอิร์ธบอกว่าอยากไปหาพี่สาวเฉยๆนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เขาพูดกันว่าเช็คอินสุพรรณนั่นแหละนะคะมาปีนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์จะมีอะไรให้เราได้ชื่นใจอีกหรือเปล่าจะมี moment อะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนแต่ที่รู้ตารางงานของเอิร์ธมิกตอนนี้ก็คือมี อ่ะ 12 มีนะคะ 12 รู้สึกว่าจะมีไลฟ์ของ vivo เนาะตอน 6 โมงเย็นนะคะ 13 มีอีเวนท์ที่พระราม 2 นะคะกับของคลินิกเดสตินีแต่14 นี่ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรว่าจะมีงานหรือเปล่าถ้า 14 ไม่รับงานและเห็นไปอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน ก็ <laughs> ไม่อะไรค่ะก็เรื่องปกติของเอิร์ธมิกและบางครั้งในการที่จะอยู่ด้วยกันอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง อ่ะก่อนหน้านี้ก็คือวันนี้ วันนี้จะมีเป็นเหมือนกับการแบบว่าวิดีโอคอลนะคะ เป็นแบบว่างานเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์ได้ดูวิดีโอคอลนะคะของพี่เอิร์ธน้องมิกนะ ก็จะมี moment เขาเก็บมาฝากด้วยแหละ มีการพูดถึงเกี่ยวกับว่าวันวาเลนไทน์ด้วยนะ น้องมิกบอกว่าอยากจะซื้อของให้พี่เอิร์ธในวันวาเลนไทน์บ้าง เพราะว่าแบบไม่เคยซื้อให้เลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็คือแบบพี่เอิร์ธบอกว่าก็ซื้อให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องมิกก็บอกว่าตัวเองอ่ะซื้อให้แต่ว่าไม่ได้ซื้อให้วันวาเลนไทน์จะซื้อให้ในวันโอกาสอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วพี่เอิร์ธบอกว่าซื้อให้น้องมิกตลอดทุกปีวันวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้ว่าถ้าจำไม่ผิดพูดประมาณนะ แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะพี่น้องอะไรทำไมต้องซื้อของขวัญให้วันวาเลนไทน์ด้วยอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้สำหรับ moment ไอลี่อันนี้นะคะเดี๋ยวโรสจะทำคลิปเล่าแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะโอเคค่ะสำหรับ EFS Earth Mix Space ในครั้งนี้ก็จบไปด้วยความสุขนะคะ ก็เป็นภาพหลายๆภาพก็จะมีความโรแมนติก มีความน่ารัก มีความเป็นตัวของตัวเองของพี่เอิร์ธน้องมิกเนาะแบบอย่างที่เคยพูดคือยิ่ง EP เยอะๆขึ้นเขาก็เริ่มจะแบบมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ แบบว่าสามารถที่จะแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากจะซบก็ซบอยากจะ กอดก็กอดอะไรประมาณนั้นน่ะก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่น่ารักอย่างได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างนี้โรสก็ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะเอาวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย